สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้มาเล่น มาเล่นซื่อๆ พี่น้อง มาเล่น มาทักทายเล่น มีตัง มีตังมาหาแม่สิลูก เอาเป็นมีตังไปนอนอยู่นู่น มีตังไม่มาหาแม่ มีตังมานี่เร็ว มาเร็วๆ มานอนกับแม่เร็วๆ มานอนกับแม่ มานอนพักผ่อนเร็วๆ นอนพักผ่อนกับแม่สิ นี่มาสิ มาสิ มีตัง โอ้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  หัวชนนี่แล้วเนี่ย หัวชนฉันแล้วเนี่ย มา มาสิลูก มาสิลูก อ้วนมา เอามาเร็วๆ มาเร็วๆ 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 โอ้ย หมาอ้วนๆ นี่ไปไหนล่ะทีเนี้ย ไปไหนล่ะทีเนี้ย เออ นั่งลง โอ้ เก่งจังเลยลูก โอ้โห ท่านั่ง ท่านั่งมันไม่เหมือนหมาแล้วเนี่ย มันเหมือนกุลากุตังมากกว่า นอนเฝ้าแม่ นอนเฝ้าแม่ นอนเฝ้าแม่แล้ว หมาอ้วนน่ะ หมาอ้วนๆ น่ะ เขานอนเฝ้าแม่ค่ะ พักผ่อนเฝ้าแม่ค่ะ มีตังหมาอ้วน เด็กอ้วน มีตังหมาเด้ง แต่พี่ลูกตาลไม่มาใกล้เลย พี่ลูกตาลนี่ไม่มาหา พี่ลูกตาลนี่ไม่มาใกล้ ไม่มาหาเลยค่ะ ไม่มาหาแม่เลย แต่อ้วน อ้วนไม่ห่างแม่ อ้วนไม่ยอมห่างแม่ อ้วนไม่ห่างแม่ แต่ว่าพี่ลูกตาล พี่ลูกตาลนี่ไม่มาใกล้แม่ แต่มีตังนี่เขาไม่ห่างแม่หรอก มีตังนะเขาจะเฝ้าแม่ตลอด คันเป็นเด็กน้อยก็เด็กน้อยติดแม่น่ะนะพี่น้อง คันเป็นเด็กน้อยเด้ คันเป็นเด็กน้อยก็เด็กน้อยติดแม่ หมาก็ส่ำเด็กน้อยแหล้วพี่น้อง เว้าถึงก็ได้เนาะ หมามันก็ส่ำเด็กน้อย ก็คือเด็กน้อยนี่แหละ เหมือนเด็กคนหนึ่ง น้องหมาก็ได้ ต้องการความรักความอบอุ่นจากคน จากแม่ คนที่จะเอามาเลี้ยงก็ต้องเป็นคนฮักสัตว์เนาะพี่น้องเนาะ เราต้องเป็นคนที่รักสัตว์ จะเป็นตาเลี้ยง เฝ้าแม่ขนาดที่เฝ้าแม่เด้ ให้นอนเฝ้าแม่นอน ไม่ห่างแม่หรอกมีตังค์น่ะ เขาไม่เคยห่างแม่ แต่พี่ลูกตาลน่ะบ่สนใจแม่ พี่ลูกตาลน่ะสิบ่สนใจแม่ พี่ลูกตาลนี่เป็นหมาที่แบบว่าบ่สนใจคน เอื้อยเพิ่น พี่ลูกตาลนี่จะเป็นพี่สาวของมีตัง แต่ว่าพี่ลูกตาลนี่สิบ่สนใจคนบัดนี้ ไม่สนใจแม่ อันนั้นน่ะ เพิ่นสินอนอยู่แต่เพิ่น เพิ่นสิพัก เพิ่นสิอยู่แต่เพิ่นน่ะ พี่ลูกตาลน่ะ พี่ลูกตาลจะโลกส่วนตัวสูง ไม่เหมือนมีตัง มีตังนี่จะชอบเล่น ชอบอยู่กับแม่ตลอด ไม่ไปไหน แต่ว่าพี่ลูกตาลน่ะโลกส่วนตัวเพิ่นสูง เพิ่นสิบ่ค่อยยุ่งกับคน โดนๆ สิมาหาเทื่อ อัดคลิปก็อัดบ่ได้ ลูกตาลน่ะบ่ให้อัด แล่นหนี โดนๆ เพิ่นจั่งสิมาถ่ายนำเทื่อหนึ่ง บ่คือมีตังเด้ มีตังนี่เฝ้าตลอด อยู่กับแม่ตลอดเลย มีตัง เอิ้นก็มา แต่ว่าก็มีบ่มา แต่ว่าส่วนน้อย <laughs> ส่วนใหญ่เขาจะมานะคะ ส่วนน้อยที่เขาจะไม่มาหาแม่ อ้าว ไว้ส่ำนี้แหละค่ะพี่น้อง เอาความน่ารักลูกๆ มาฝากซื่อๆ มาพักผ่อนนอนเล่นกับลูกๆ ค่ะ มีตังบ๊ายบายค่ะ มีตังบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายท่านผู้ชมหน่อยค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณขอบคุณทุกการรับชมค่ะ